ปืนเถอะวะ
กูหรือเปล่า
ขอปืนเถอะวะไอ้เหี้ยอยู่ข้างกูเนี่ยเฮ้ยได้แล้ววะ
บานฮาว
น็อกตัวหนึ่งเฮ้ยเหี้ย
วิ่งยังไงวะวิ่งยังไงเดี๋ยวขยับ control อะไรยังไงวะ
เอาละครับเพื่อนกู
ก่อแตกแล้วเพื่อน
เอาลูกหมดไอ้เหี้ย ลูกหมดไอ้สัตว์ลูกหมดไอ้เหี้ย
ฆ่ามันต่อยมัน ต่อยมัน ฆ่ามัน
แป๊บ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะหายไปสองเหลืออีกตัวหนึ่งตีมันอะ
ข้างบนเหรอ
ข้างบน ไอ้เหี้ยปิงใหญ่เลยกู ไม่มีเกาะ
ไหนวะ
เจ็บ
9ลงมาแล้วลงมา
บนหลังคา
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แล้วลงมาแล้ว
บนหลังคาบนหลังคา
มีสลิงไปหามันได้ไหมวะ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ไหนวะ
ตรงหน้ากูหน้ากูหน้ากูเจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมากเอ้ยเอามันโว้ยเฮียมันหนีไปแล้วยิงมัน
ตาย
ตาย
เหี้ยนี่เล่นไงวะ
อ๋อ แล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
คิดจะมาสะกิดกูอย่างนั้นเหรอ
โลอะไรเหี้ยเกาะก็ไม่มีอย่ามาเล่นเลย ไอ้
กูนี่แหละยิงมันไอ้เหี้ย
สัส
ชิบหายมีกูยิงมันอยู่คนเดียวเมื่อกี้ ตายแล้วซีเล็กไฟลูกพ่อ
อุ้ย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 
โดนยิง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 
เดี๋ยวไม่พร้อมเดี๋ยวมึงเข้ามา อ้าวเพื่อนกูบวกไปแล้ว
น็อกตัวหนึ่ง เอาอีกสองตัวให้ได้เพื่อน
ก่อแตกหนึ่งฆ่ามัน ฆ่ามันสวย
ตายหมดเลยสัตว์มาทำไมจ้ามาทำไมเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยทำไมเราดุกันจังวะ
แม่งเอ้ย
นั่นไง
มันอยู่บนตึกหรือว่ามันอยู่บนเขา
มันตึก โอ้ยสโรรีวัตฟักเกอร์
เฮ้ยแต่เราอยู่ตรงวงพอดีเลยนะเว้ยเราเซฟได้นะเนี่ย
เฮ้ยพอทอบ พอทอบ
อยู่ข้างไอ้ตัวหนึ่ง
อย่าบวกเยอะครับ
ชาร์จดิโอ้เกาะไถสิ บัตรฮาวมาแล้ว
เสียงวาร์ปชั้นล่าง
โอ้ตรงกูสามตัวเพื่อน
เอาลงไปลงแก๊สลงแก๊สลงแก๊ส
โอ้โหเชี่ยสามตัวไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูยังขึ้นไปไม่ถึงเลยสัตว์โอ้โหแก๊ส
น็อกหนึ่ง
เอา
แก๊ส
ระวังระเบิดนะนัดระวังระเบิด
มัน
ถอยไปถอยไปถอยไป ชุบไงวะ
เฮ้ยหลังมึงมาตัวนึง
เกาะม่วง
เฮ้ยสองตี้มันยิงกันอยู่
หลังมาตัวนึง หลังข้างล่างบันไดเลยตัวนึง
เขาจะรอดไปได้หรือไม่
ไม่รอละ โอ้โหเจอแต่สีม่วง บ้านมึงมีแต่สีม่วงเลยไง ตัวเองดิชุบตัวเอง
แป๊บหนึ่งไอ้ก้าวมันกำลังยืนอยู่
เออ เจอแต่สีม่วง
กูไม่น่าเข้ามาช่วยพวกมึงเลยสัตว์แม่งสองตีล้อมหลังเลยเหี้ย ที่ตายเพราะมันไม่ใช่ความผิดเรา มันเป็นความผิดที่ว่าแม่งมีสองตีไอ้สัตว์
นี่เราโดนหลุมไม่งั้นเราไม่ตายหรอก
เออเราโดนลุมเหี้ย
แล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าบ้านตรงนั้นน่ะเปิดประตูออกไปมันจะไปข้างนอกไอ้ห่าเพื่อนกูไปอยู่ข้างนอกกูนึกว่า
เรามันมหาเทพ
มันอยู่ข้างในกูก็วนหาไอ้เนมอยู่นั่นแหละ
ชั้นบนแม่งมีแต่ปืนพกไอ้สัตว์
ตอนแรกมันก็ยิงไอ้นั่นแหละแต่พอกูเริ่มยิงมันอะสามกระบอกก็หันมาทางกู <laughs> แล้วกูก็เกมตั้งแต่วันนั้น
จริงเนี่ย มึงคิดสภาพด้วยมึงเกาะขาวหนึ่งหลอดด้วยเนี่ย ไปเจอคนที่ใส่เกาะม่วง
ก็แต่ไม่ได้ยิงอะไรเลยไงไอ้เหี้ย
เกาะม่วงเกาะทองไอ้เหี้ย
เออกูว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยไอ้เหี้ยเจอหลังเกมแล้วไปเจอไอ้พวกเกาะม่วงเกาะทองแล้วกูมีอยู่หลอดเดียว
คือเราได้ฟาร์มเยอะก็จริงนะเว้ยแต่เราไม่ได้มีเกาะฟูแบบมันนะเว้ยเรายังเกาะฟ้าเกาะขาวอยู่ ไปเหลือ5 ตีสุดท้ายได้สัตว์ โอ้
เฮ้ยเอ้ย เข้ามากูว่ามา
ย โอ้ย
อยู่ไหนวะ
โอ้ โอ้เข้าบ้านก่อน
โอ้ทำไมอันติมันกว้างจังวะวิ่งยังไงก็ไม่พ้นไอ้เหี้ย
โอ้ย
ยากยากยาก
ล่าสุดที่มันยิงกูมันยิงจากข้างเขาอ่ะตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยไร้ลายเสร็จมันแล้วล่ะ
เจอละหน้ากู เกาะทองกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอสัตว์เอาเกาะขาวมาสู้เกาะทองไอ้เหี้ย
โอ้ sniper ด้วยมี Wingman มั้งมี Wingman ตัวหนึ่ง
เพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ
หลังนั้นอะเอาเลย
ชิบหายยิงกันอย่างนี้ไม่น่าดีว่ะเดี๋ยวโดนอัดอีกเหมือนเมื่อกี้แก
ไอ้สัตว์
โดนอะไร ทางปลาระเบิดสุดยอด อ่า ไปแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยแบบนั้น สวย เพื่อนจ๋า
มันไม่มีประตูเพื่อนที่มึงจะให้กูชุบอะ
ฆ่ามันก่อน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  ฆ่ามัน <laughs>
เดี๋ยวค่อยไปซ้ำมันไว้ก่อน
โอ้โหไอสัตว์เลย
โอ้เพื่อนกูไปละ นู่นอยู่บนนู่น ไอ้เหี้ยสองตัว
มันอีกที่ อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวหามุมเล่นก่อนไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งว่ะ
เยอะเกินไอ้เหี้ยกูวิ่งมาเนี่ยเต็มทีมเลย
ไอ้สัตว์ระเบิด
เฮ้ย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 
หลังเข้า
โอ้โห
ตี้แล้วไปตี้ไปตี้
ขอทองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอีกตี้หนึ่งอะแล้วก็กอดทอง
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ ไหนไหนที่ชุบมาให้
อ๋อนี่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 
เออโดดไปขึ้นโดดหน้าผาไม่ขึ้น
ก็ยิงกันไกล
ในบ้านเหรอ
สุดตีนเลยไอ้เหี้ย
ไม่โล่งโล่งข้างนอกเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้นี่ขนาดกูยิงดักหน้ากูยิงไม่โดนเลยสัตว์ กูใช้อันตีไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรระเบิดซ้ายมือเราเมื่อกี้วะ
ใช้ซิปไลน์เนี่ย
ต้องให้บัตรฮาวตามเลยไม่รู้แล้ว
ตามแล้ว หน้านี่หน้านี่
เด้อ
เกาะม่วงเกาะม่วงใกล้แตกแล้ว
เจ็บหนัก
เกาะแตกแล้ว
ในบ้านในบ้าน
น็อก ม่วงน็อกแล้วตามไปหน่อย
น็อกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตามหนึ่งตาย
ขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัวมีอีกตัวนึง
สแกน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  หาเลย นู่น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 ไกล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 
มันสแกนกลับมันสแกนกลับ ไหนวะ
เออ
เอ้ยเกาะม่วงแล้วเว้ย เอ้ยปืนลั่น
เออข้างหลังเข้าเหรอ
ปืนลั่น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 
ถ้าเมื่อกี้ไอ้เก้ามันไม่ได้นี่กูตายเลย
อีโวดี
โดนนัดเดียวไอสัตว์ใครไม่รู้ยิงตายไปใครอ่ะ
กูนี่แหละ
โอ้ยเหี้ย เนมมึงดูไอสัตว์กูมีเยอะมากไอสัตว์อ๋อ ด้วยสัตว์ มีอย่างเยอะเลยเหี้ย
จะหนีไปไหน
แต่วงอยู่อีกทางนึงนะ เอ้ยเนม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 
ข้างในข้างในข้างในเข้ามา โอ้ยเหี้ยสี่ตัวข้างในเลย
ฮะ สี่ตัว
ข้างในข้างในข้างในที่เหลือข้างในข้างในข้างในมีอีกตีข้างใน
ตายเลยตายเลย
ใช่ดิอยู่ข้างในใช่ไหมถามมากัน
เออเออข้างในข้างใน รีคิวแป๊บนึง อย่าเพิ่งนอกกันหนักรีคิวอยู่ละ โอ้แก๊สแก๊สไอสัตว์
ยิงมั่วไอ้เหี้ย
ฟังหน่อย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 
กูก็ยิงมั่วไอสัตว์
ไม่เห็นอะ
ชุบคนชุบคนเต้
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในนะ
แก๊สจะหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแก๊สหมดพอดีเลย
ก่อนอยู่
โอ้ยเหี้ยแม่งเลย
ตัวแดงทำไมตัวมันอาร์ดีจังวะ เกาะทองตัวหนึ่งนะระวังนะเพื่อนเออต่อยว่ะว้าวมันหยามมันหยามมึงเพื่อน
มันยาวมันยาวมันยาว
ต่อยมันต่อยมันเอ้ย
ตาย
มันลุมสองตัวไอ้เหี้ย ตัวหนึ่งก่อแตกไปแล้วอีกตัวหนึ่งไปก่อทองจบเลย
โอ้โดน finish ว่ะ
โอ้
เฮ้ยเหี้ยอย่าวิ่งขึ้นมาดิสัตว์ อย่าวิ่งขึ้นมาไอ้สัตว์
นี่
เรียก
อ่าฮะข้างบนถูกแล้ว
เดี๋ยวแล้วจะแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดน
เดี๋ยวไอ้ก้าวไปโดนยิงตรงไหนวะ
กูโดนลุมกูโดนลุมข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
โอ้ น็อกหนึ่งเพื่อนมันตามมาอยู่นะระวัง
มีอีกไหมวะ
ข้างหลังข้างหลังผมข้างหลังผมอุ้ยเหี้ย
อ๋อชิปละ
ได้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 บนบนบนตัวเดียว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 
ไหนวะ
บนนี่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 
โอ้โหกูยิงไปโดนสองนัดอ่ะเนม
น็อกสิวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เออตายหมดเลยตายหมดเลยเฮ้ยมีคนซ้อนมีคนซ้อนเนมไอสัตว์อีกตีหนึ่งมา อีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมา มีสาม
โอ้พอทอด้วยเพื่อนไม่น่ารอด
โอ้ย มาชุบตรงกูไหม ปล่อยกล่องเลยอ่ะ
แถวนี้เต็มแถวนี้เต็มแถวนี้เต็มอย่ามาอย่ามาอย่ามา
เดี๋ยวแป๊บโอ้โห
ไปหาเพื่อน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ วิ่งมายิงเลย มันได้ยินเสียงมั้ง
ปัด เสียงชาร์จชิวมันดัง
อ้าวก้าวเดี๋ยวกูลงกับมึง
เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์ โดนยำส้นตีนโอ้โห
บน
เอาเหี้ย
เอ้า ลูกสองอัดกู ยิงตัวหนึ่งเจ็บมากเลยอะ
อ้าวเหี้ย
เจ็บแล้ว
มีเกาะขาวตัวหนึ่ง มีแดกดิโอ้ช็อตกันเลย
เฮ้ยมันสวกนะเพื่อนระวัง ไอ้เหี้ยขึ้นมาเอาด้วย มันลุมไอ้เหี้ย
อ้าว
มันลุมเพื่อนแล้ว อ้าว
เพื่อไอ้สัตว์เอา
ไม่ได้มาด้วย
<laughs> ที่มึงแอบมาชุบกูเนี่ย
มันมาหามึงแล้วเว้ย
เอาละความชิบหายไปเยือนเลยสัตว์
หลังมึงอะเพื่อน
มึงเห็นไหมน่ะตัวเรืองแสงแกดเจ็ตไอ้นัทสองตัวอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยเฮียล่างตีนี่ตัวแดง
ไอ้หลังไอ้ก้าวตัวหนึ่งใกล้ๆมันเลยอะ
โอ้โห ยัดแค่
ตัวเดิมเลย
สัตว์เลย
ตัวเดิมกับที่ฆ่ามึงเลยเพื่อน
เฮีย ลาก่อนไอ้ก้าวเอ้ย
โอ
เจ้ายังด้อย้ศึกษา ไอ้ก้าวเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ยิงไล่กันอีกตีหนึ่งไอ้สัตว์
เอ้ยยังจะตามไปอีกเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยนั่นแหละ
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยแถวนี้มีคนฟาร์มแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ย
หน้าเราหน้าเรา
กูอยู่ข้างล่างนะเพื่อน
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งกูไม่เห็นได้ไงว่าเนี่ยตาโคตรถั่วเลยสัตว์
แม่งวิ่ง
กูอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่
เรืองแสงมาเลยเฮีย
งวิ่งอยู่ข้างหน้ากูไม่เห็นได้ไงวะ
หน้ามึงมั้งเอาให้ได้เอาให้ได้
ทำอะไร
เอา
ตายตายตาย
เอาตายแล้วเหรอ
น็อกอยู่นะมันน็อกอยู่หาเพื่อนมึงก่อน
เพื่อน ใช่ใช่มันยังน็อกอยู่ เพื่อนมันหาย
พ่อเท่าเวทอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เออใช่ใช่ตรงพ่อเท่าน่ะเห็นไหม ว้าไปนู่นละ
ได้ละ เฮ้ยเหมือนมีคนเหมือนมิตี้มาเสริม
กูหรือเปล่า
ล่างตีนเราหรือเปล่าวะ
กูได้ยินเสียงปืนเออกูได้ยินเสียงปืนล่างตีนนะเหี้ย ไปเช็คกันไปจัด
เอ้ยข้างล่างเอ้ยเกาะว้าเจอแล้ว
เจอนะ
จิกแรง ซ้ายซ้ายโดดมาทางซ้าย
ไม่มีหมวกใช้สัตว์กูขอหมวกหน่อยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยหมวกขาวเว้ย
เฮ้ย ในนี้ในนี้ในนี้ อ้าเจ็บแม่เจ็บ
โอ้โห
ฆ่ามันมันไปแล้วมันไปแล้วฆ่ามันเอ้ยสวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
กดวาร์ปมันกดวาร์ปมันกดวาร์ป
นู่นว้าไปหน้ามึงเห็นไหม
หลัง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 
เปลี่ยนแม็กโยมึงอย่าพุ่งหลัง
นี่เออกำ
เออ
กูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
กล่อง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 ใจเย็นใจตกใจอย่าตก
อ๋อไอ้สัตว์กู ต้องตื่นเต้นตลอดเวลาไอ้สัตว์
alert alert
ไอ้เหี้ยเข้าไปลูกซองอัดหน้าเลยเหี้ยเป็น
เออเหี้ย
เหมือนที
นี่ airdrop คนนะ
เฮ้ย
airdrop นะ airdrop
เฮ้ยไม่ใช่ธรรมชาติเออใช่ใช่ใช่เหี้ยคนไอ้สัตว์คน
กูมีคิวอยู่เจน
นี่มันเนี่ย ถอยมาถอยมาถอย อันเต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 
แปลวันตีเพื่อนกันพี่
ไม่โดนเลยไอ้เหี้ยนี่ปืนหรือขยะเนี่ยมึงมันขยะเปียกเดี๋ยวกูจะยิงพวกมึงให้แตก
อันตีเราหมดเราก็แห้งนะเพื่อน
มาโดนอีกตีหนึ่งมาโดนอีกตีห หนึ่ง ก่อแตกตัวหนึ่ง
กูเจออะไรเหี้ย
พอท่อใครวะพอท่อเพื่อนกูหรือเปล่าเนี่ย ใช่
โอ้โหไอสัตว์กูโดนล้อไปเหี้ยกูโดนล้อไปสัตว์
กูอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลังมึง มีอีกตี้มาแล้วว่ะเพื่อน
เออใช่มีชื่อมา
อ๋อเพื่อนสวัสดีเพื่อนไปละ
โอ้ย
ลงมานะลงมานะตามลงมา วิ่งลงมา
โอ้โหไอสัตว์เลย
เยอะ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  กลับไปหนึ่ง
จะยิงมันโดนไม่ได้เฮีย โอ้
เริ่มถอยออกได้ถอยออกนะ
โอ้โหแตกเกาะแตกหนึ่งครับผม
โอ้โหลาก่อยฮะ
ได้ยิงได้ยิงได้วางอ้อมหลัง
เออ
ว้ายสองคนดีกว่า โอ้ my god
โอ้ยแบบเยอะเลยสัตว์
โอ้นี่ โอ้โห ว้าวแอะ
เออ
ไอ้สัตว์เลย
แห้งกันไป
ไอสัตว์สี่
แห้งเลยมึง
นี่อยู่ตรงนี้
ยิงกันหน้าหลัง
มันไม่ยอมบุกเข้ามาสักทีมันอยู่ไกลเฮียแล้วกูยิงมันก็ damage 10 กว่า10 กว่า มาแล้วเพื่อน อยู่ข้าง ลุมตัวข้างล่างก่อนไป ลุมตัวหน้าไอ้ก้าวแม่ง
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเกือบหมดแล้ว
โอ้โหไอสัตว์น็อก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 
โอเคโอเค
แน่เปาะใส่กูด้วย
ตายไปเอาเหี้ยโดนใครยิงวะอย่าง
ข้างบนข้างบนข้างบนที่โปรเทค เฮ้ยมีทางขึ้นไปไหมวะ
อยู่ขวา
โอ้โหที่ไม่มีสลิงขึ้นด้วย
เร็วเร็วเร็ว cover cover ไอเดม
กูจะวิ่งไปเอามาเนี่ย
แก๊สใครวะแก๊สมันแน่นอนใช่ไหม
ใช่ เจ็บตัวหนึ่ง
แป๊บนึงเก็บของอยู่
กูถอยก่อนที่กลัวมันลุมไม่เหี้ย โอเค
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้โดดลงมาโดดลงมา
ลาก่อยนะ
โดดลงมาได้ไหม
เอ้ยกูไม่มีที่เติมเลือดว่ะกูหลบอยู่แถวนี้แหละ
เอา
ก่อแตกไปทั้งคู่เลยคงจะรีไปแล้วล่ะ
กำลังขึ้นไป
โอ้โหของมันฟูกว่าเพื่อนเอ๋ย
เร็ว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  เร็ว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  เก็บไม่ได้
สองตัวเด้อ
อ๋อ
สองตัวเด้อเพื่อน
อ่า
กระสุนกูไม่มีแล้วนะ แก๊สด้วยครับ
ก่อแตกแล้ว
ลุมมัน ลุมมัน
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดโดน โอ้เจ็บเจ็บไอ้สัตว์เจ็บ
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างใน
ไอ้เชี่ยบนนู้นก็มีช่างมาเถอะเอา หลังเรามาหลังเรามา
มันอยู่ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
หลังเรามาเพื่อน น็อกตัวหนึ่งหลังน็อกแล้ว
ถอยได้ไหมถอยได้ไหม
เอาไอ้ตัวนั้นแหละเหลือตัวนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยหายหายหายมันหาย
<laughs>
เอาเตียเตะ เล่นมัน มันลงไปข้างล่าง
เดี๋ยว ไหนๆก็เข้ามาเลยสัตว์กูเก็บกระสุนหน่อยดิเหี้ย
ใครมีรีชิวเกาะบ้างวะ
วิ่งลงไปข้างล่างตรงไหนวะ
มีสองอันต้องใช้ ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างล่างแน่
เอ้า แล้วไอ้ตัวที่น็อกข้างหลังนี่หายไปไหน
นี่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 
มันวิ่งลงข้างล่างแน่เลยวะ
ไอสัตว์หายไปเยอะ
นี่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  อ่า
ก็แตกก็แตก ตายเลยตายเลย
อู้
อยู่ข้างล่างกันใช่ไหม
เฮ้ยหน้าเราเก้า
เฮ้ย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 หน้าบังเกอร์หน้าบังเกอร์
เฮ้ยได้มันกันแล้วไอ้เหี้ย
ต่อตีกูก่อน
ข้างมึงข้างมึงเก้าข้างมึงข้างมึง
กูเห็นกูรู้แล้วข้างกู
นั่นแหละตัวหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยว้าวใครไว้สัตว์
ไม่รู้นะกูวางข้างหลังนะ
วาร์ปมันเลยจ้ะ
ว้าวมันไอ้เหี้ย
อยู่ข้างในปะหรือ
ข้างในบังเกอร์แล้วก็บนเขาตีนึงในบังเกอร์ตีนึง
บนหัวมึงเนี่ย
บนหัวมึงตีนึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยวะใครวะ
โอ้ ไอ้เหี้ยยิงโคตรแม่นเลย
กูบอก
โอ้โห
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยอย่า รีบประกาศ ว้าวแม่งเลยสัตว์
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เยอะ
อ้าวสัตว์เอ้ยกูเข้ามาทำไมวะสัตว์
ไอ้สัตว์